ดีครับ เครื่องพ่นยาสามสูบหกหุ่นพร้อมเครื่องยนต์ Honda ห้าแรงนะครับ ตอนนี้ Honda แท้เลยนะครับ ชุดนี้จะแถมสายดูดให้สองเส้นนะครับ เดินเบาได้ดีเลยนะครับ นะ โดยการเทสพ่นยา นะปรับฟู่ปรับแหลมอยู่ที่ด้ามพ่นนะครับ ตัวนี้สามารถลากสายยาวได้ถึง สี่ร้อย เมตรนะครับ นะ เครื่องดีสุดยอดเลยครับ Honda แท้เลยครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์มือสองนะครับ ในส่วนของสายพานปั๊ม แล้วก็แท่นพ่นนี่จะเป็น ของใหม่แกะกล่องเลยนะ จะแถมชุดสายดูดและสายน้ำวนอย่างละหนึ่งเส้นนะครับ นะพร้อมใช้งานสนใจติดต่อได้ฮะ สินค้าเก็บเงินปลายทาง ในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมส่งเรียบร้อยเก็บเงินปลายทางครับ สนใจทักได้เลยครับ พร้อมจัดส่ง ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ